นี่นะคะ วันนี้มายมาร้าน KCB ค่ะ steak อร่อยมาก นี่อยากจะให้ดูว่านี่ค่ะ เป็นร้าน steak ของเชฟออโต้นะคะ จากรายการ Top Chef Thailand นี่ วันนี้พาคุณทิพย์มากินค่ะ คุณทิพย์สั่งอะไรไปคะ
steak แรปโย
ฮะ
steak แรปเตอร์
นั่นน่ะนั่นมันใช่ Jurassic Park หรือเปล่า
เออไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็นนักร้อง
ไอ้ยา
รู้จักปะ
แล้วอะไรอีกสั่งอะไรไปอีกคะ
อืม อะไรวะ
นึกไม่ออกซีซ่าสลัด เคซี่อะไร
ใช่เคซี่สปาเกตตี้ของเขาอะพวก
อ๋อแล้วก็เบอร์เกอร์นี่ลองชิมดู
signature อะไร ไอ้พวก ที่เป็น signature เขาหมดเลยนี่คนนี้เชฟออโต้
ใช่ อยู่แถวไหนคะพี่ทิพย์ร้านอยู่ตรงไหน
หมายถึงบ้านที่อยู่ เอาร้านเขา สวนผึ้งสวนผึ้ง
บ้านพี่จะถามทำไมล่ะ
สวนผึ้ง
สวนผึ้งตรงไหนคะ ไม่รู้จักอยู่ดีพี่ทิพย์ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่ใช่คนแถวนี้
อ๋อ
น้องไม้แนะนำ
เอาไม่ใช่คนทุกที่เหรอคะ
ใช่
โอเคถ้าใครอยากมากินนะคะหาไม่ยากค่ะ search คำว่า KCB Steakhouse ค่ะมาไม่ใกล้ไม่ไกลใครมาสวนผึ้งก็ลองแวะมาทานนะคะ
นี่เชฟออโต้จริงๆผมดูเขาตั้งแต่
โอเค
Top Chef นะ
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวอาหารกันเนาะนะคะ นี่ก็จะมี เชฟอยู่ข้างหน้า บรรยากาศร้านก็ร่มรื่นนะคะ นี่ป้ายหน้าร้านมีเจอป้ายร้านนี้เข้ามาเลยค่ะ สีก็จะเหลืองๆหน่อยนะคะ
ครับ ใช่แม่
นี่นะคะวันนี้เรามีแขกพิเศษ2คนค่ะเป็นนักชิมค่ะ นักชิมแบบสอบสูงวัยนะคะ เป็นสวด้วย ที่มาจากสูงวัย เดี๋ยวจะให้นักชิม รีวิวนะคะว่าวันนี้อาหารวันนี้เป็นยังไงบ้าง นี่
ยังไม่ทราบเลย
รอก่อนรอ
ครับผมจานแรกครับจานแรกซีซ่าสลัดนะครับ
มีไข่กุ้งด้วย
นี่
นี่
หน้าตา
ไข่กุ้งไข่กุ้ง
แล้วอะไรอีก
เบคอน นี่ไข่กุ้งเยอะมากเลยเบคอนแล้วก็มีแบบว่าสลัดมีขนมปัง มีน้ำสลัดนะครับ
มีน้ำสลัด
โอเค
แต่เดี๋ยวเราต้องคลุกกัน
มีผัก
โอเค
เหรอต้องคลุกด้วยเหรอ
เดี๋ยวลองมาชิม
ดูนี่ค่ะรอนักชิมเอาเลยค่ะ
โอ้
คลุกให้นักชิมเลยค่ะ วันนี้มี นักชิมกิตติมศักดิ์นะคะ
ขอนิดนึง
อ่า
2ท่าน
ให้พี่ทิพย์ชิมก่อน
เอามานี่
แล้วเดี๋ยวค่อยคลุกให้คนชรา สูงวัย
กินดีค่ะเพราะว่าเป็นผัก
นี่มันผักอะไรนะ
ดีต่อใจแล้วก็ดีต่อสุขภาพ
แมงอะไรนะ
ผักอะไรนะ
ผักอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ผักกระเฉดหรือเปล่าไม่ใช่ผักคอส
ผักคอส
คอส ใช้ได้ เบิร์ดไปละกัด
ใช้ไปไหนได้
แม่ก็พูดส่งเดชใช่ผักคอสป่ะ
อืม
นี่
มันกุ้งอร่อย
เรากินได้เลย
หน้าตาของซีซ่า เอ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
สปาเกตตี้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
สปาเกตตี้
เค เคซี่สปาเกตตี้
ไอตัวนี้เป็น signature ของร้านใช่ไหม
ใช่
อืม
คิดว่าจะเป็นน่าจะเป็น signature นะ มันชื่ออะไรนะแม่
ไม่รู้กำลังดูอยู่
นี่ มันชื่อสปาเกตตี้ KCB ค่ะน่าจะใช่เพราะว่าชื่อร้านชื่อ
โอเคครับ
KCB
บี
KCB KCB
นี่ค่ะ
โอเค
มาให้ดู texture นิดนึงต้องมีตัด
มีอะไรมั่งเนี่ยมี
นะคะ
เบ
มีหลายอย่าง
มีไส้ น่าจะเป็นไส้กรอกนะคะ แล้วก็โรยชีส
แล้วก็มีผักไอ้เนี่
ครับ
แล้วก็ตัวนี้
ยเขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ
ตัวนี้น่าจะเป็น
เห็ด
เหมือนมะกอก
เอาเหรอ
อืม
เป็นมะกอกมากกว่า
แล้วก็เป็นน้ำซอสของสูตรร้านเขาใช่ไหม
แต่ว่าไฮไลท์น่าจะเป็นขอชิมกันนะคะ
น้ำซอสน้ำซอส
น้ำซอสนี่
อืม กินเรื่องกินเที่ยวแบบนี้
อืม
เป็นไงเป็นไง
อร่อย
อยู่ที่น้ำซอส
โอเคไหม
มาแล้ว
เฮ้ย
steak ไก่
อร่อยเลยเนี่ย
wrap อะไรคะพี่ทิพย์
แรปเปอร์
Yes sir นี่ค่ะ
ไม่ใช่แรปเปอร์
wrapper
เอาเหรอ
จริงๆคือ wrapper
เอาแรปเปอร์ใช่ป่ะ
Yes sir นี่
ถ้าเจอแล้ว
ลองหั่นให้พ่อหน่อยอ่ะ ให้หั่นให้พ่อกับแม่ชิมหน่อย
ไม่ถ้า raptor มันจะเป็นไดโนเสาร์ที่เป็นตัวเล็กๆตัวเล็กๆอ่ะ
ใช่ <laughs> ก็เมื่อกี้ไม่บอก
บุ้ม
ไม่บอกพี่ทิพย์ว่าจะเป็นไดโนเสาร์เหรอคะ ไม่น่าจะใช่
raptor ไดโน
นี่นะคะ
นี่
พัน
นะ
นี่ข้างใน
พันดุ พันดุ
อ๋อ เนี่ยให้ดูอ่ะนายหั่นให้ดูปอง
นั่นก็คือไส้กรอกนั่นแหละ
อืม
ไส้กรอก
แล้วมีหลายหลาย layer นะครับ
ลาย texture ใช่ไหมคะ
ไม่
นี่นี่นี่นี
นี่ก็เบคอนไอ้
คนจะออก
่
นี้น่าจะเป็นหมูหรือไก่
เขายัง
น่าจะไก่นี่จะไก่
แบบ นั่นให้คิดไป
ไก่ wrapper ของเขาแล้วนี่ก็น่าจะเป็นไส้กรอกครับผม
อ่อนไหม
โอเค
ก็คือกินในหนึ่งคำนะแล้วก็จะมีซอส
แล้วก็จะ ใช่ก็มีเครื่องเคียงก็จะมีเห็ดนะ เห็ดมาแบบผัด
เท่ แล้วก็ซอสราด
ทอด แล้วก็มีเฟรนช์ฟราย แล้วก็สลัดค่ะ
อืม
โอเค ไป เดี๋ยวขอชิมให้พ่อชิมว่าตาคืออะไรคะพี่ทิพย์
เนี่ยตรงกลางเป็นไส้อั่วนะครับ ถ้าเราผ่าออกมาเนี่ยมันจะมีหลายชั้นมากเลยก็มีแบบว่าชั้นนอกนี่เป็นเบคอน ไอ้ตรงนี้ไก่ของเขาตรงกลางนี่คือเป็นไส้อั่วเลย
อืมเนี่ยไก่เหรอเนี่ย
ประยุกต์ดีนะ ใช่ฮะตรงกลางคือไก่
ใช่ รสชาติก็จะแบบ
ก็คือทุกอย่างโรลเข้ากันก็คือ
ใช่ ไม่เลี่ยน
น้ำซอสเขาว่าจะเป็นรสของน่าจะเป็นรสของทางร้านน่ะก็จะอร่อย
หนึ่งคำ
คำมันใหญ่ไงเลยต้องแยกกิน อืม
นะคะ
คือไก่เขาจะนิ่มๆใช่ไหม
เนี่ย
แล้วมันจะได้แบบว่าความเผ็ดของไส้อั่วนิดนึงอะไรเงี้ย
แล้ว
อืมไส้อั่วอร่อย
ก็ตัดรสกันใช่ไหม
ใช่ คือในหนึ่งคำเราก็จะได้หลายรสอ่ะ
เอามากิน
ได้หลายรสเลย รสอะไรบ้างคะ
รสกรอบรสเปียก
นั่นแน่คุณแม่ก็มา คุณแม่เป็นไงบ้างคะคุณแม่คุณพ่อฝั่งคุณแม่คุณพ่อเป็นไงคะเคยกินบ้างยังเมนูนี้
ไม่เคย
คนที่พามานะคะ
อย่าว่ายังเคยกินเลยเพิ่งเห็นนี่แหละ
ไอ้ยะ
เราไม่เคยกินกันเราสั่งไม่ถูก
นี่ทางไม่ถูกนี่ค่ะวันนี้พาพ่อกับแม่มากินนะคะ
ตอนล่อสปาเกตตี้เขายังเอาไอ้ชามมาแบ่งให้เลย นะพ่อนะ
ดีกินจัด
มันจริงๆคำนึงมันก็ใหญ่มากนะคะมันก็คือแบบซอยแบ่งไว้อีกไงดู
ใช่อร่อยเลย
ชิ้นมันใหญ่มาก
คนเดียวได้หมดแล้ว
กินแบบนี้ใครกินเลยหมดก็เก่งเลยมึงเลย
ใช่ เหมาะมาแบบครอบครัวนะคะกินมา
ตายแน่
3-4 คนเลยค่ะ
ใครกินชิ้นขนาดนี้ได้นะ
โอเค มาค่ะ
ครับผม
นี่นะคะไปกันมาค่ะมาที่COROfield สวนผึ้ง มาหา
มาหาเพื่อน
เพื่อน
เพื่อนครับ เพื่อนสมัยวัยเยาว์เจอกันตอนโต ตัวเท่ากันเลย เรื่องจริง ตัวโคตรเท่ากันเลยวะไปเดี๋ยวตามน้องไมค์ไป
บาย
COROfield
พา สูงวัยมา พาพ่อกับแม่มา พักผ่อนตามมาเถอะ พักผ่อนอะไรอยากวันนี้พ่ออยากกินไอติมต้องได้กินไอติมนะ
ตอนนี้กินแล้วลุกไม่
ไม่ไหว ย้อยว่ะ
หนังนั่นไหม ฮะ
เกิน limit
หนัง
ไปยัง
ไปจ้ะ โกโลโฮ ยังไงคะ ลองชิมสิคะลองชิมให้ไหมลองชิม
เดี๋ยวกินให้ดูเลย
นี่พี่จิ๊บจะชิมให้ดูนะคะ ว่ากรอบจริงหรือเปล่า โรตีต้องไงต่อ
แซ่บ
นี่ชิมให้ดูนะคะ เป็นไงคะได้ไหม
มันเย็นแล้วอ่ะมันไปโดนวิปครีมอ่ะแต่ก็อร่อยดีนะ
แต่จริงๆไฮไลท์แม่ว่ามันอยู่ที่อะไรคะ
ไอติม
ไอติมนะ
ออกมาอีก
นี่นะครับผม
ทำไมไม่ดีเหรอ
เกษตรกรญี่ปุ่น
มันต้องอยู่ตรงนั้นแหละถูกแล้ว
อ่ะดีไหม
พยายาม
ได้ไหม
ได้
พยายามจริงๆ
แต่ก่อนมันส่
มองไหมพ่อมองกล้องไหม
วนแสงพ่อ เดี๋ยวก่อนมันต้องมาตรงนี้ มันส่วนแสง
เก็บเข้าไป
อ๋อว่าแล้วแม่ก็ยังถามเลยว่าเมื่อกี้ถ่ายนั่นไหม
ไม่มาเหนือก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็หนาวแย่แล้ว
นี่ไม่สวนแล้วไม่สวนแล้วไม่สวนแล้ว
เหนืออะไร
เหนือความคาดหมาย
เหนืออารมณ์
โอ
มองกล้องไหมพ่อ้
ม เลยเอ๊ะเอ๊ะหนึ่งต่อ ดูเป๊ะ หนึ่ง